พี ที เอส ดี Post Traumatic Stress Disorder คือ สภาวะป่วยทางจิตใจเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างร้ายแรง ส่งผลให้เกิดความเครียดอย่างมาก เช่น ภัยพิบัติ อุทกภัย การฆาตกรรม สงคราม การปล้นฆ่า ข่มขืน เป็นต้น ซึ่งคนที่เผชิญอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆ รอดชีวิตมาได้ หรือว่าจะเป็นผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในเหตุการณ์นั้นๆ ทำให้เกิดมีความเครียดทางด้านจิตใจชนิดรุนแรงอย่างมาก จนทุกข์ทรมานส่งผลให้เกิดความบกพร่องในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆตามมา อาการผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยงเป็นภาวะ พี ที เอส ดี คือ อาการในช่วงแรกประมาณหนึ่งเดือน เราจะเรียกว่าระยะทำใจ Acute Stress Disorder หรืออาการเครียดเฉียบพลัน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการเครียดแล้วเกิดอาการทางประสาทขึ้นมาได้ ระยะที่สอง พี ที เอส ดี Post Traumatic Stress Disorder คือกินระยะเวลานานมากกว่าหนึ่งเดือน บางคนอาจจะยาวนานหลายเดือนหรือนานเป็นปี แล้วแต่สถานการณ์ที่ได้พบ
สี่ ลักษณะอาการสำคัญของ พี ที เอส ดี หนึ่ง ภาพหลอนเหตุการณ์ เห็นหรือฝันซ้ำเหตุการณ์ร้ายแรง สอง แฟลชแบ็ก ตื่นตัว หงุดหงิด นอนไม่หลับ ใจสั่น สาม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น หลีกเลี่ยงข่าวหรือการพูดถึงเหตุการณ์ สี่ เปลี่ยนอารมณ์เชิงลบ รู้สึกหม่นหมอง ไม่สนใจกิจกรรมเดิม การดูแลรักษาอาการ พี ที เอส ดี หากเกิดอาการดังกล่าวมากกว่า หนึ่ง เดือน หรือมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการปรึกษากับแพทย์ ซึ่งอาจให้การรักษาด้วยการใช้ยาร่วมกับวิธีการบำบัด การรักษาภาวะ พี ที เอส ดี เรียนรู้และรับมือ หากิจกรรมผ่อนคลายและพบปะผู้คน ดูแลตนเอง หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และสารเสพติด พักผ่อนมากขึ้น รับยา ใช้ยาตามคำแนะนำแพทย์เพื่อลดความเครียด บำบัด พูดคุยกับแพทย์หรือกลุ่มสนับสนุนอย่างใกล้ชิด
ภาวะแทรกซ้อนจากโรค พี ที เอส ดี เนื่องจากภาวะดังกล่าวจะส่งผลต่อจิตใจของผู้ป่วย และทำให้มีผลต่อการใช้ชีวิต รวมถึงด้านอารมณ์ไปด้วย โดยสามารถนำพาไปสู่โรคภาวะทางจิต และพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตราย ได้แก่ โรคที่มีผลทางด้านจิตใจ เช่น โรคซึมเศร้า โรคกลัว โรควิตกกังวล เป็นต้น พฤติกรรมที่เป็นอันตราย เช่น การหันมาใช้สารเสพติด หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรืออาจทำร้ายตนเอง เป็นต้น อาการทางร่างกาย เช่น มีอาการปวดท้อง ปวดศีรษะ ปวดหน้าอก เป็นต้น ความแตกต่างระหว่าง พี ที เอส ดี กับโรคเครียดทั่วไป สาเหตุ พี ที เอส ดี เหตุการณ์รุนแรงเฉียบพลัน โรคเครียดแรงกดดันชีวิตในชีวิตประจำวัน อาการ พี ที เอส ดี แฟลชแบ็ก ตื่นตัวตลอด โรคเครียด กังวล อ่อนเพลีย ระยะเวลา พี ที เอส ดี เกินหนึ่งเดือน โรคเครียดชั่วคราวดีขึ้นได้ การรักษา พี ที เอส ดี บำบัดเฉพาะและยา โรคเครียด พักผ่อนและผ่อนคลาย สรุปคือ พี ที เอส ดี เป็นภาวะทางจิตเวชที่รุนแรงกว่า และเกิดจากเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนัก ขณะที่โรคเครียดทั่วไปเป็นการตอบสนองต่อแรงกดดันในชีวิตประจำวัน และมักหายเองเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น